สนับสนุนโดย ยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว ครีมอาบน้ำชูกุบุสึโมโนกาตาริ การันตียอดขายอันดับหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เจาะลึกเศรษฐกิจ Nation Bit Insight กับผมวรเทพสุวัฒนพิมพ์ครับ
จ๋าสุภวรรณโตค่ะ
ครับศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับอ่ะวันนี้เรามีหลักเรื่องหลักราวนะ
ใช่ค่ะ
แต่เรื่องแรกว่ากันที่ประเด็นร้อนกันก่อนเลย คือก่อนหน้านี้เรามีโครงการที่จะช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ประสบกับภาวะจากภาวะโควิด สิบเก้า มาแล้ว มีทั้งเราไม่ทิ้งกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่ตกลงแล้วจ่ายไปทั้งสิ้นก็ประมาณตั้งเป้าไว้
ค่ะ
สิบหก ล้านคน คนละ ห้าพัน สาม เดือน
อืม
แล้วก็ยังมีกลุ่มเกษตรกรที่ตั้งเป้าเอาไว้อยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านครัวเรือน ก็เหมือนกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครัวเรือน แล้วก็ สาม เดือนรวมแล้วก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่ามีอยู่ก้อนหนึ่งกลุ่มหนึ่งครับที่เป็นอาชีพเกษตรกรแต่ว่าก็ยังเป็นข้าราชการอยู่ด้วย
แปลว่าเป็นข้าราชการนั่นแหละ แต่ว่าเสริมมีอาชีพเสริมเป็นเกษตรกรในคราวเดียวกัน
ถูกต้อง ฮะ กลุ่มนี้แหละก็ไปลงทะเบียนหรือว่ามีชื่อเป็นเกษตรกรอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ในประเด็นที่ว่าเขาควรจะได้เงินก้อนนี้ด้วยหรือไม่